สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการขมิบสามสิบองศานะครับผม รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่พาสาวๆมาปรึกษาปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องชีวิต เป็นไงบ้างครับสำหรับ อี พี ที่แล้ว น่าจะครบรสกันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งดราม่าโอ้โหเต็มที่นะครับ และ อี พี นี้ครับ ผมอยู่กับสาวลูกดกสี่ยกแรงไม่ตกนะครับผม โอเค งั้นเราไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ
โอเค จากที่ทีมงานได้ให้ข้อมูลกับผมมานะครับแหมเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวแหละอ่ะผมอยากคุยแล้วอะพี่ งั้นเราคุยกันเลยดีไหม
ได้เลยค่ะ
มาโอเค อ่าด้วยหัวข้อเนาะทำไมถึงมีลูกหลายคน เดี๋ยวผมอยากถามพี่อายอย่างนี้ดีกว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พี่อายตัดสินใจมีลูกเกินหนึ่งคน
ก็หลักๆเหตุผลที่ทำให้มีลูกหลายคนก็คือ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเลี้ยงมาคนแรกก็คือแบบเขาเหงาอะค่ะ ก็เลยหาเพื่อนให้เขาดีกว่า ช่วงนั้นก็ว่างด้วยอะค่ะ
อืม ว่างด้วยเนาะ
ใช่
โอ้โห กิจกรรมคุณมันก็น่าสนใจดีนะคุณนาย แม่ เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ งั้นเดี๋ยวผมผมถามงี้ดีกว่า ความรู้สึกในตอนที่พี่อายอ่ะมีลูกคนแรกกับคนต่อๆมาเนี่ยมันรู้สึกต่างกันยังไงบ้าง
ก็อ่าคนแรกนะคะก็จะมีความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นแล้วก็กังวลมากไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงนะคะแต่พอลองมีคนแรกมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เออสนุกดีนะก็เลยมีต่อๆกันคนที่สองแล้วก็คนที่สามเลยค่ะ
พอมีแล้วมันก็รู้สึกว่าลูกเราก็มีเพื่อนด้วยเนาะไอ้ผมขอถามเสริมนิดนึงพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกอายุต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็คนแรกก็หกขวบแล้วค่ะตอนนี้แล้วก็
อืม
คนที่สองนี่ก็ประมาณสองขวบแล้วก็คนสุดท้องนี่ก็ขวบกว่าค่ะช่วงนั้นก็เอ่อเป็นช่วงโควิดด้วยค่ะก็เลยเป็นการทำงานแบบ
อ๋อ
work from home อะค่ะก็เลยมีเวลาว่างนิดหน่อย
โอเค โอเคครับ ที่พี่อายเลี้ยงลูกหลายคนพร้อมๆกันเนี่ยมันมีความยากง่ายหรือว่ามันมันมีความท้าทายอะไรยังไงไหมพี่
อืม ก็มีความท้าทายอยู่นะคะทั้งในเรื่องของเวลาแล้วก็ความรู้สึกค่ะต้องเอ่อเหมือน take care เด็กแต่ละคนว่ากลัวเขาแบบเกิดความน้อยใจว่าให้ความรักกับ น้องมากกว่าพี่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมก็คือเป็นห่วงเรื่องของการมันจะดูลำเอียงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเคผมเข้าใจครับ อ่าโอเคครับอย่างพี่อายก็เรียกได้ว่ามีลูกหลายคนนะครับพี่มีวิธีการแบบว่าจัดการเวลาแบ่งให้ลูกอย่างเงี้ยยังไงบ้างพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พยายามจัดการเวลาให้ได้ค่ะ ก็อย่างเช่นพาเขาไปเที่ยวทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง แล้วก็จะพยายามพาเขาเข้านอนให้มันได้ทุกคืนนะคะ เพื่อเอ่อสร้างความสัมพันธ์ไม่ให้น้องเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อกับแม่อะค่ะ
แหมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับพาลูกเข้านอนทุกคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่ไม่ได้พาเข้านอนไปไหนครับ มันมีการแบ่งเวลาให้กับลูกอะนะครับพี่อายเนาะแต่ละคน
ค่ะ
อ่ามันมันมี moment ไหนบ้างไหมพี่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการมีลูกหลายคนเนี่ยมันคุ้มค่าและมันคุ้มค่าที่สุด
ก็เวลาที่เราเห็นเวลาเขาเล่นด้วยกันเขาหัวเราะกันทำอะไรด้วยกันแบบในกลุ่มของพี่กับน้องค่ะ มันก็มีความสุขดีเห็นว่าเขารักกันอย่างเงี้ยจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าโมเมนต์นั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีความสุขนะ มัน happy นะ มันทำให้เราสามารถอ่าใช้ชีวิตในแต่ละวันได้เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมไม่ว่าเราเรามองเขาอยู่ด้วยกันดูแลกันเล่นด้วยกันเราก็
ใช่ค่ะ
ใจฟูอะนะ
ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วพี่อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังดูเทปนี้อยู่พี่
ก็อยากฝากนะคะ ก็คือสำหรับการที่เรามีลูกเยอะๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ มันต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์เยอะๆค่ะ แล้วก็อีกตัวช่วยสำคัญหนึ่งนะคะ ก็คือการดูแลสุขภาพที่ดีค่ะ อย่างเช่นพี่ก็คือพี่กิน สามสิบ คุณสำลีทุกวันนะคะ
อ่าโอเคครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อายมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับพี่เรียกได้ว่าครบรสเลยนะครับก็อย่างที่พี่อายบอกครับเสริมอาหารสามสิบสมุนไพรคุณสำริดนะครับช่วยในเรื่องของผู้หญิงครบเครื่องเรื่องจุ๋มจิ๋มเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นและ
โอเคค่ะ
ซี เจ มอ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ